สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเขามาอยู่ใบแรกนะถือเป็นไพ่ที่ดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการลงทุนการเงินการทำธุรกิจนะคะเข้ามาให้ต้องจัดการค่ะไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสำเร็จนะคะ เรื่องของการเดินทางด้วยรวมถึงนะอิทธิพลของไพ่ต่างๆนะก็ยังเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีกันย์อยู่เรื่องของความรักเรื่องของมิตรภาพต่างๆนะคะก็ยังเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะเพียงแต่ว่าเดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ต้องระวังนะคะไม่จะเป็นอิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนนะคะไพ่10ดาบนะคะซึ่งนะคะอาจจะเข้ามาบ้างแล้วก็ไพ่5ไม้คือปัญหากับเรื่องงานปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะอาจจะต้องดูแลสักนิดนึงสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ค่ะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความต่างๆนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ การทำงานในช่วงนี้นะคะต้องมองว่านะคะไพ่งานยังขึ้น10ไม้อยู่นะก็ถือว่ายังเป็นช่วงเดือนที่ งานอาจจะมากความรับผิดชอบเยอะแต่ถือว่าส่งผลดีรวมถึงคนที่เกิดราศีกันย์มีไพ่คนขยันนะคะอาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีเรื่องของความคิดที่จะวางแผนในเรื่องของการลงทุนหรือการขยายธุรกิจเพิ่มซึ่งถือว่าส่งผลดีค่ะแต่เดือนนี้นะคะให้วางแผนให้มันสอดคล้องกับเรื่องของการลงทุนด้วยแล้วก็ธุรกิจไหนหรือการลงทุนอะไรเนี่ยต้องหาข้อมูลให้พร้อมเรื่องของเอกสารที่เราต้องไปยื่นเสนอยื่นขออนุมัติต่างๆก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายหรือกฎระเบียบด้วยนะคะรวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเข้ามาบ้างคือบางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดที่กำลังรอนะคะในเรื่องของการถูกอนุมัตินะจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้าก็ได้เราก็ต้องเตรียมข้อมูลนะคะเข้าไปเสนอให้ชัดเจนนิดนึงนะคะก็จะยังเกิดความสำเร็จแน่นอนค่ะฉันถือว่าเดือนนี้นะคะความรับผิดชอบหรือเรื่องของการทำงานยังเคลื่อนไหวนะคะไปสู่ในเรื่องของโอกาสหรือความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ด้วยส่วนเรื่องของการเงินนะคะต้องมองว่านะอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญเป็นไพ่การเงินที่ส่งผลดีอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าในเรื่องของการลงทุนเป็นคนเก่งด้านการเงินค่ะนะคะรวมถึงนะอาจจะมีเรื่องของความคิดนะคะที่จะมีการลงทุนหรือดอกผลเนี่ยนะคะซึ่งอาจจะมาจากการลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วหรืออาจจะมีการขายทรัพย์สินนะคะหรือข้าวของที่มีมูลค่านะคะซึ่งยังทำให้เกิดโอกาสหรือเรื่องของรายได้อยู่สำหรับคนที่เกิดราศีกันนะเพียงแต่ว่าในตำแหน่งช่วงนี้นะคะในเรื่องของนะคะลูกน้องเรื่องบริวารเรื่องลูกเนี่ยหรือตำแหน่งของบ้านนะคะหรือตำแหน่งเรื่องของผู้ใหญ่หรือเรื่องของเอกสารต่างๆนะคะซึ่งมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆด้วยอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะฉะนั้นคนที่เกิดราศีกันเองอาจจะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายในตำแหน่งที่เตือนไปค่ะแต่มองว่านะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยยังไปสู่ในเรื่องของโอกาสที่จะนะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนโดยเฉพาะรายได้ที่มาจากการงานหรือจากการลงทุนเนี่ยนะคะก็ยังส่งผลดีอยู่สำหรับคนที่เกิดราศีกัน เราก็ไประวังตำแหน่งที่เตือนไปแล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเราก็ตรวจสอบนิดนึงค่ะจะทำให้เกิดประโยชน์สำหรับคนที่เกิดราศีกันนะเพราะมันก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่แบบห้ามค้ำประกันนะมีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงเข้ามาบ้างในช่วงนี้เราก็ไประวังนิดนึงค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรัก อาจจะพบรักที่ดีแหละนะคะแล้วก็นะคะอาจจะมีคนเข้ามาพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยแต่สำหรับคนโสดแล้วยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาเพราะอาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยหรือความรับผิดชอบกับเรื่องงานมากจนเกินไปนะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้ามีความรักที่ดีเข้ามาแล้ว คนโสดก็ต้องเปิดใจค่ะอย่าปฏิเสธเพราะว่าคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่เข้ามาตอบโจทย์นะหรือยังเป็นรักที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกันอยู่ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักนะคะก็เป็นคู่กันเลยนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกบ้างอาจจะมีปัญหาเรื่องของการมีปากเสียงกันบ้างเรื่องงานเรื่องธุรกิจโดยเฉพาะคู่ไหนที่ทำงานร่วมกันหรือลงทุนร่วมกันนี่ต้องระวังค่ะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านต้องระวังนะเพราะว่าในเดือนนี้มันเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างอยู่นะคะบางคนนี่เป็นการหย่าแก้เคล็ดนะคะมันก็ไม่ได้เสียหายหรอกนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะบางคู่นี่มีความสงสัยว่าเป็นคู่กันหรือเปล่าก็เป็นคู่กันนะเพราะอิทธิพลของไพ่รักแท้ปรากฏขึ้นนะคะฉะนั้นนะคะคนไหนนะที่นะคะรู้สึกว่าความรักมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีช่วงนี้เราก็ต้องกลับไปปรับกันนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกันให้มากจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักมีความเข้าใจกันแน่นอนค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระวังค่ะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทรวงอกเต้านมช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีค่ะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ค่ะรวมถึงนะคะการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะฉะนั้นเดือนนี้คนที่เกิดราศีกันมีอิทธิพลของไพ่ความเจ็บป่วยเข้ามาเคลื่อนไหวนะเราก็ต้องดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อนนะคะเรื่องของการดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะแล้วก็ลดความเครียดลงนะจะทำให้สุขภาพร่างกายนะยังสามารถฟื้นตัวได้ค่ะแล้วก็ไม่ใช่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีกันอย่างเดียวเรื่องลูกด้วยนะสามีคนรักนะคะหรือว่าในเรื่องของผู้ใหญ่นะคะก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพซึ่งก็ต้องไปเตือนหรือต้องไปใส่ใจกันให้มากเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีกันวันอาทิตย์ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อหรืองานด้านการลงทุนมองว่าไม่เสียหายค่ะเป็นธุรกิจที่เกิดโอกาสเพียงแต่เดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของเอกสารนะหรือว่ามีเรื่องให้เราต้องปรับปรุงกับเรื่องงานบ้างอันนี้มองว่าเราก็ไปดูแลให้ละเอียดรอบคอบคนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้ต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะเอกสารต่างๆต้องเรียบร้อยส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ดีค่ะแต่ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะการค้ำประกันด้านการเงินด้วยนะชั้นดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ เรื่องของการลงทุนอะไรในช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องหาข้อมูลให้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังเป็นความรักนะคะที่ยังไม่ลงตัวส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากแล้วก็จะมีปัญหาระแวงสงสัยกันกับเรื่องของการเงินด้วยอันนี้ให้ไปปรับค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ ถ้าไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆนะคะอันนี้มองว่าไม่เสียหายค่ะแต่ถ้าเราทำงานเราต้องระวังกับปัญหากับเรื่องงานด้วยเพราะงานอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าหรือว่าโครงการที่เราวางแผนเอาไว้นะคะก็อาจจะถูกดองเอาไว้ก็ได้หรือไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เท่าที่ควรนะคะหรืออาจจะต้องเข้าไปเคลื่อนไหวกับเรื่องงานให้มากหน่อยในช่วงนี้นะฉะนั้นนะคะ ถ้า คนวันจันทร์นะคะเป็นแม่บ้านศรีเรือนอันนี้มองว่ามันก็เหนื่อยกับเรื่องของการดูแลบ้านดูแลคนในครอบครัวนะแต่ถ้าเราแบบไปทำงานประจำอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องแบบกระตุ้นกับเรื่องงานให้มากรอบคอบให้เยอะค่ะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่นะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะบางคนก็มีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยนี่แหละหรือเรื่องลูกเรื่องบริวารเราก็ไประวังส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะมีดวงที่จะพบรักต่างวัยหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันให้มากมองว่ายังปรับกันได้นะแต่ว่าต้องระวังเรื่องของการหย่าร้างด้วยแต่ถ้าเป็นเดือนที่เรามีการหย่าแก้เคล็ดอันนี้มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประจำตัวแล้วก็สุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัวด้วยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานอาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นหรือว่าลูกน้องเรื่องบริวารนะคะอาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้หรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะก็อาจจะเข้ามาทำให้เกิดช่องทางใหม่ๆกับเรื่องของธุรกิจการค้าการขายด้วยถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังสอบบรรจุนะคะหรือว่ารอการถูกโปรโมทนะคะก็จะมีข่าวดีค่ะเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบริวารค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีเสน่ห์มากมีโอกาสพบรักต่างวัยนะหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันส่วนคนที่มีคู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสอาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลนะคะหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะอันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะก็ถือว่าการทำงานมีการเคลื่อนไหวแล้วก็เกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะถ้ามีความคิดที่จะซื้อที่ดินหรือมีความคิดที่จะขายถือว่านะคะจะมีข่าวดีส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดโอกาสหรือมีโอกาสจะพัฒนาเป็นรักที่ดีนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถ้ามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ก็จะสามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมูลงานหรือแม้แต่เรื่องของสัญญาเอกสารนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะหรือบางคนเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำธุรกิจเสริมนะคะก็ถือว่าการทำงานต่างๆนะยังส่งผลดีมากๆในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะมองว่ามีคนเข้ามาคุยนะแต่ยังเป็นความรักที่ต้องใช้เวลาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะในเรื่องของความรักอาจจะต้องนะคะระมัดระวังปัญหาเรื่องของมือที่3หรือปัญหาการคบซ้อนค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึงนะคะหรือว่า คนที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาล คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างหรือการถมที่ถมทาง คนที่เป็นงานข้าราชการค่ะทหารตำรวจหรือแม้แต่คนที่ขายประกันสุขภาพประกันภัยต่างๆหรือคนที่รับจ้างแบบถางที่ถางหญ้าประมาณเนี้ยหรือว่า ธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินน่ะนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะแต่ว่าเดือนนี้ก็จะเหนื่อยกับเรื่องของนะคะการทำงานมากๆก็จะได้เคสยากๆหรือเคสที่แบบต้องทำล่วงเวลาอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นเราก็ไปวางแผนแล้วกันแต่คนไหนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้เลยต้องระวังจะมีปัญหากับเรื่องงานค่อนข้างมากถูกบีบถูกกดดันหรือถูกให้ออกจากงานหรือแม้แต่เรื่องของการถูกยกย้ายนะคะหรือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของงานหรือการปรับเปลี่ยนเรื่องของช่วงเวลานี่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นเดือนนี้ยังมีปัญหาให้เราต้องระวังอยู่การเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากค่ะฉะนั้นเดือนนี้ต้องแบบควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะเพราะมีโอกาสจะผิดหวังสูงนะถึงแม้ว่าจะเป็นความรักที่ดีแต่ว่ามันพัฒนากันยากส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปากเสียงกันนะฉะนั้นต้องระวังหรือปรับความเข้าใจกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพต้องไปตรวจนะคะร่างกายด้วยแล้วก็ไม่ควรไปสถานที่เปลี่ยวที่ค่ำที่อันตรายเพียงคนเดียวอะนะคะฉะนั้นต้องระวังตรงส่วนนี้ค่ะเพราะอาจจะมีอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ แล้วก็เดือนนี้ต้องควบคุมอารมณ์ด้วยนะปัญหาเรื่องของความรักนี่แหละมันทำให้ชีวิตค่อนข้างแบบเกิดความทุกข์นะคะฉันต้องทำให้จิตใจสดใสหาเวลาไปทำบุญเพื่อสะเดาะเคราะห์ค่ะดวงชะตาจะได้ดีขึ้นคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีมากๆจะได้รับโอกาสหรือได้รับมอบหมายงานครั้งใหญ่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าและเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะรวมถึงเรื่องของการลงทุนต่างๆหรือการขยายการทำงานนะคะก็เกิดโอกาสเช่นเดียวกันส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยนะคะมีโอกาสที่เป็นการลงทุนแล้วเกิดกำไรนะคะหรือได้รับแรงสนับสนุนนะคะจาก ผู้ที่มีเงินทุนหนักๆนะคะเข้ามานะสนับสนุนในเรื่องของงานหรือโครงการด้วยนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสถูกขึ้นเงินเดือนนั่นแหละส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะยังไม่ค่อยเด่นค่ะเพราะยังยุ่งกับเรื่องงานอยู่นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ขยันเพียงแต่ต้องหาเวลาเติมความหวานให้กันด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันพุธ วันอังคาร วันพฤหัสบดี วันเสาร์และก็วันอาทิตย์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันศุกร์และก็วันจันทร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานเกิดโอกาสแหละนะคะมีงานเข้ามาให้ต้องจัดการเนี่ยนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของการทำงานที่นะคะเกิดประโยชน์กับคนที่เกิดราศีกันย์ช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเราต้องใส่ใจกับเรื่องของความรับผิดชอบที่ได้รับอย่างเต็มที่ด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกรายได้ดีการเงินยังอยู่ในช่วงที่มีการเคลื่อนไหว นะคะหรือมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการลงทุนนะคะหรือช่องทางในเรื่องของการเงินนะคะเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างมากค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่เสียงสุขบอกให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะสามีภรรยาเนี่ยการมีปากเสียงหรือการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องรอบคอบต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์และก็ผู้ใหญ่นะคะอาจจะเข้ามาเป็นตัวแปรหรือเข้ามาสร้างปัญหาให้ครอบครัวได้ส่วนคนโสดนะคะก็ถือว่ามีดวงค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ที่ต้องระวังนิดนึงเพราะมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่แบบ ความไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ความรักที่ยังไม่บริสุทธิ์หรือความรักที่มันยังมีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะหรือมีผลประโยชน์เข้ามาเจือปนบ้างสำหรับคนโสดเราก็ไประวังค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระวังอาจจะเป็นช่วงที่มีโอกาส ต้องไปตรวจสุขภาพหรือได้เข้าโรงพยาบาลไปนอนรับน้ำเกลืออะไรประมาณนี้นะคะรวมถึงนะคะจะเตือนเรื่องสุขภาพของเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยใจก็ต้องไปใส่ใจกันนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ